นี่เป็นเรื่องผิดปกติสำหรับเจ้าชาย หรือว่าเขาตั้งใจแน่วแน่แล้ว ไม่สิ เหตุผลที่เจ้าชายมีอำนาจมาก ก็เพราะว่าเขามีจิตใจมั่นคง และไม่ถูกสิ่งภายนอกหลอกแค่นั้นแหละ
ต่อไปก็เหลือเพียงคนสุดท้าย เอ้ ให้ตายเถอะให้ตายเถอะหวังว่าคุณสมบัติชั้นบนจะดึงดูดความสนใจของเขาราชวงศ์ต้าหยานมีความลับที่ยิ่งใหญ่จริงๆไม่อย่างนั้นเจ้าชายองค์นี้จะทรงพลังขนาดนี้ได้อย่างไรนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีขอบเขตใดๆร่างกายของเขากลับแข็งแกร่งน่าขันก็ลอยทั้งหมดเหล่านี้ของหญิงไม้ที่ข้าพบโดยบังเอิญในวัยเด็กความแข็งแกร่งของพวกเขาสามารถต้านทานอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เรียสิบได้ระยะหนึ่งไม่คาดคิดเลยว่าเสี่ยวเทียนจะโจมตีระยะไกลความสามารถของข้าที่เติบโตในสุนยุนไหลขึ้นอยู่กับการเก็บเกี่ยวจากโบราณวัตถุตามบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรของซากปรักหักพังนั้นเป็นของอาณาจักรหยานผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิต้าหยานและราชวงศ์ต้าหยานนั้นเชื่อมต่อกันอย่างแยกไม่ออกในทุกวันนี้กองกำลังต่างๆกำลังจ้องมองราชวงศ์ต้าหยานโดยเฉพาะอย่างยิ่งความลับของราชวงศ์ต้าหยานเดิมทีข้าคิดว่าจะต้องมีสมบัติลับบางอย่างในรูปแบบที่เจ้าชายสามารถทะลุทะลวงไปได้ไม่คิดว่าความสามารถของเขาจะน่ากลัวขนาดนี้ ในที่สุดก็จากไปเฮ้ยเข้าใจแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยแก้วหูจะแตกอยู่แล้วข้าจะประณามมันเจ้าเป็นเด็กซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงหรือเปล่าเนี่ย ข้าวิ่งหนีข้าจะระเบิดสถานที่แห่งนี้ไม่ให้เหลือซากข้าเกรงว่าเขาจะออกไปตอนนี้ไม่ได้ เจ้ากำลังวิ่งหนีจากนรกอะไรกระชากคอลงมาเลยไปกับข้าย่ามันตลกมากที่ผู้ชายคนนี้ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง
มหัศจรรย์จริงๆ ถ้าเจ้าไม่มีประสบการณ์ส่วนตัว ใครจะกล้าเชื่อว่าราชสำนักแห่งดินแดนรกร้างตอนใต้กำลังถูกโยนไปมาอย่างกับไก่ เจ้าชายตกใจมากจึงซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง
ข้าควบคุมพลังจิตกลั้นลมหายใจและแม้กระทั่งควบคุมการเต้นของหัวใจให้หยุดชั่วคราวเจ้าพบข้าได้ยังไงง่ายมากข้าได้ยินเสียงเลือดของเจ้าไหลได้ยินเสียงเลือดไหลนี่คือการได้ยินแบบไหนล่ะงั้นตกลงตามนี้ข้าตอบคำถามของเจ้าแล้วดังนั้นเจ้าควรตอบคำถามของข้าด้วยทำไมถึงมุ่งเป้าไปที่ราชวงศ์ต้ายานผู้ยิ่งใหญ่ล่ะหากเจ้าสัญญาว่าจะไว้ชีวิตข้าข้าจะแจ้งข้อมูลให้เจ้าทราบลืมไปเถอะข้าจะไม่ถาม
แม่เจ้าชายน่ากลัวมาก อย่ากลับบ้าน
กลับบ้านไปทานมื้อเย็นกันเถอะชีวิตของเจ้าชายได้รับการช่วยเหลือแล้วหอคอยซูหยุนโลภต่อราชวงศ์ต้ายานผู้ยิ่งใหญ่และบังคับให้ข้าลงมือดำเนินการในที่สุดก็ถูกทำลายลงข้าไม่รู้ว่ามีคนบริสุทธิ์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากข้า
ฝ่าบาทเพคะ เมื่อกี้นี้ พระองค์ทรงลงนามเซ็น ราชาแห่งนรกหมายความว่าอะไรคะ
ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นแค่ชื่อรหัสที่ข้ามีในบ้านเกิด
ชื่อรหัสคืออะไรมีความหมายพิเศษหรือเปล่าคะ
ที่บ้านเกิดของข้ามีคำพูดที่ว่าราชาแห่งนรกอยากให้เจ้าตายตอนเที่ยงคืนใครจะกล้าเก็บใครไว้จนถึงยามที่ห้า
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงก็ตามหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วใช่แล้วเด็กควรฟังผู้ใหญ่
หม่อมฉันไม่ใช่เด็กต่อไปอีกแล้วค่ะ
ก็ได้เจ้าตัวใหญ่
ข้าจะลืมไปได้อย่างไรว่าสัตว์ประหลาดสามารถได้ยินเสียงไหลเวียนของเลือดได้
เจ้าชายกับพลตรีพวกเขามาเดินเล่นในป่าทำไมกันข้าได้พบบางสิ่งบางอย่างมันอันตรายมากมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักถ้าสูญเสียไปก็จะทนภัยพิโรธของฝ่าบาทไม่ได้
ตามที่เจ้าชายคาดไว้เขาสามารถนอนได้โดยไม่หายใจและไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย
เอาละได้เวลากลับบ้านไปทานอาหารมื้อเย็นกันเถอะ
เจ้าชายคนนี้ตลกมากไอสารเลวนั่นจากหอคอยซูหยุนข้าไม่รู้ว่ามีคนสมรู้ร่วมคิดอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าพลตรีคะอย่าว่าข้าพูดมากเกินไปท่านอย่าหุนหันพลันแล่นเกินไปค่ะพลตรีคะข้าเองก็เป็นคนภายใต้คำสั่งของท่านข้าเฝ้าดูท่านมาตลอดดังนั้นอย่าคิดว่าท่านจะรู้จักข้าเอาเถอะพี่หลิวไม่เป็นไรใช่ไหมไม่พูดถึงมันดีกว่านะอุ๊ยสาวน่ารักของข้าเจ้าชายได้ยินเจ้าอยู่นะปกติท่านไม่ค่อยมีอารมณ์แบบนี้แล้วทำไมวันนี้ท่านถึงยุ่งกับเจ้าชายล่ะข้าไม่สนหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชายหากท่านมีปัญหาใดๆข้าไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ให้แม่ของท่านฟังหรอกพี่สาวหลิวเจ้าเจ้าคิดถึงเขาเพราะเราเจอนักฆ่าซูหยุนโลเจ้าจำเขาได้ไหมพี่สาวหลิวคู่มั่นของเจ้าเป็นวีรบุรุษเขาไม่ได้อยู่คนเดียวและหยุดยั้งนักฆ่าหอคอยซูหยุนผู้คนในเมืองนั้นอาจจะถูกสังหารหมู่ข้าได้ยินแม่พูดว่าตอนที่พี่หลิวนำกองทหารไปขอความช่วยเหลือมีชายคนหนึ่งเปื้อนเลือดอยู่ตรงทางเข้าเมืองเห็นได้ชัดว่าเขาหมดอายุแล้วแต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงฝ่าบาทตรัสเช่นนั้นเขาคือกระดูกสันหลังของดายันพลตรีทำไมจู่ๆถึงพูดถึงเรื่องนี้ล่ะอีกอย่างเจ้าชายท่านมีความสุขไหมเพคะ
อ๋อข้าแค่รู้สึกว่าเมื่อกี้ข้าได้ทำอะไรบางอย่างที่มีความหมายมากดังนั้น
ทำไมเราไม่เข้าใจว่าเจ้าชายพูดอะไรอ่ะ
คฤหาสน์จงฟู่ ลิงเอ๋อจะรีบเป็นไหนอะจงยางหมิง
เอ๊ะท่านพ่อคะลูกสาววางแผนที่จะไปพระราชวัง
ไปพระราชวังหรือลูกนี่ยังเป็นลูกสาวของข้าที่ชอบใส่แต่เสื้อผ้าแฟชั่นหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนฝ่าบาทจะจากไปได้บอกให้ลูกสาวคุ้มกันเจ้าชายพอดีพระองค์กำลังจะเข้าไปในวัง
เจ้าชายอยู่ในวังได้รับการคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ดังนั้นเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องกังวลมากนักยิ่งไปกว่านั้นข้าได้ยินมาว่าเจ้าชายองค์นี้อยากจะสนุกมีความสุขไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านไม่น่าติดตามเจ้าชาย แล้วจะตัดสินคนอื่นตามใจได้อย่างไรคะ
งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ลูกสาวของข้าไม่ได้ปฏิเสธเซียวเทียน และบ่นว่าแม่ของนางให้งานที่ไม่ดีแก่นางใช่ไหม มันจะเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ในชั่วข้ามคืนได้อย่างไร เพราะว่าเซียวเทียนเขาก็จะกลับมาคุยกับข้าในฐานะพ่อ ไม่ดี ไม่ดีจริงๆ เป็นเจ้าชายเกียจคร้านโคตรสบายจริงๆ วันๆเอาแต่สนุกกับสาวสนมนางใน วันแห่งความฝันคืออะไรเนี่ย สบายมาก สบายจริงๆ เสื้อผ้ามา มือเอื้อมออกไป และอาหารมาก็อ้าปากรับ ไม่เพียงเท่านั้นยังสนุกกับการบริการของสาวใช้ในวัง และได้ชมวิดีโอพิเศษที่เล่นโดยระบบอันยอดเยี่ยมด้วย โอ้โห
ฝ่าบาทออกเสด็จสำรวจรบทัพจับศึก แต่สามีของพระองค์มาที่นี่เพื่อแสวงหาความสุข จึงทำให้ข้าโมโหเป็นอย่างมากยี่
ชีวิตหลังเกษียณอันยอดเยี่ยมของข้า
นายพลหนุ่มใช่ไหมเนี่ยอีนี่ยังเป็นนายพลหนุ่มที่ข้ารู้จักมักคุณหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะสาวน้อย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ที่นี่
ฝ่าบาทให้ข้าคุ้มครองเจ้าชาย และแน่นอนว่าข้าต้องทำหน้าที่ของข้าให้สำเร็จ
อยู่ที่นี่มันสุดยอดมาก ไม่มีใครอยากให้เจ้าคุ้มครองหรอก เจ้ากำลังติดตามข้าอยู่ ถ้าวันหนึ่งข้าทำผิด เจ้าจะเปิดโปงข้าใช่ไหม บรรยากาศณตอนนี้เงียบกริบ
เจ้าชายกำลังหาความตายอยู่หรือเปล่า ด้วยอารมณ์ของนายพลหนุ่ม เมื่อถึงเวลาข้าจะหยุดเขาได้ไหม ข้าจะไม่ไปแล้ว ข้าจะอยู่ที่นี่ นี่ นี่คือคำสั่งของฝ่าบาท ข้าไม่อยากฝ่าฝืนเลย จบแล้ว ข้าเกรงว่าพลตรีจะแย่ลงจริงๆ ต้องรายงานเรื่องนี้ ให้แม่ทัพทราบ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาใหญ่ได้ พูดถึงเรื่องนั้นของเจ้าชาย พระองค์มีผิวพรรณที่ดี แต่ไม่คิดว่าเจ้าชายจะนำภัยพิบัติมาสู่อาณาจักรและประสบนิกรได้ ประการแรก ข้าสับสนในตัวฝ่าบาทที่ตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายไร้ค่า ตอนนี้ลูกสาวของวีรบุรุษแห่งคนรุ่นใหม่แห่งราชวงศ์ต้าหยาน ก็รู้สึกงุนงงกับเจ้าชายยอดเสน่ห์คนนี้เช่นกัน เป็นข่าวจริงหรือเปล่า เป็นข้อมูลที่แท้จริงและเร่งด่วนอย่างยิ่ง มีคนเห็นด้วยตาตัวเอง และมีก้อนเล็กๆที่ต้องสงสัยว่าเป็นอาวุธทางวิญญาณที่ตกลงมาจากท้องฟ้า และชนเขาลูหยาง มีเป้าหมายของหอคอยอยู่บนอาวุธวิญญาณด้วย ก้อนเล็กๆที่มีอาวุธวิญญาณที่ต้องสงสัยห้องใต้หลังคาบนท้องฟ้าตกลงมาเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ฝ่าบาทไม่เคยพบเห็นสำนักใหญ่ของหอคอยสุยุนเลย อืม เกิดอะไรขึ้นพลตรีคะ สาขาของหอคอยเมคาโลหิตถูกทำลายแล้ว แล้วไงล่ะ ท่านนายพลไม่แปลกใจเลยเหรอ สาขาของหอคอยซูหยุนถูกทำลาย นี่เป็นข่าวดี ข้าไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
เจ้าเด็กเหลือขอคนนี้จอมปลอมมากสำหรับทักษะการแสดงของจงหลิง เขาจะไม่เปิดเผยความลับของเขางั้นเหรอ
โดยปกติแล้วนี่จะเป็นข่าวดี แต่ตอนนี้ยังอยากจะพูด ทำไมพี่หลิว นี่ไม่ใช่การแก้แค้นของสามีท่านเหรอพลตรี การทำลายสาขาหอคอยซูหยุน เกิดขึ้นในอาณาเขตของราชวงศ์ต้ายานผู้ยิ่งใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสำนักใหญ่หอคอยซูหยุน เปิดการโจมตีราชวงศ์ต้ายาน ฝ่าบาทกำลังดำเนินการสำรวจเป็นการส่วนตัวในขณะนี้ และราชวงศ์ต้ายานผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถหยุดการแก้แค้นของสำนักใหญ่ซูหยุนได้ ในกรณีนี้ ราชานักฆ่าแห่งดินแดนรกร้างทางตอนใต้ได้ลงมือด้วยตัวเองเพื่อเพิ่มกำลังในสนามรบทางตอนเหนือของซินเจียง
ราชานักฆ่างั้นเหรอ
<laughs> นายพลหัวเราะเยาะคิกคักทำไมคะ จากความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับนายพลตรีท่านกังวลมากและหวังว่าท่านจะต้องไปซินเจียงตอนเหนือเพื่อรายงานให้นายพลจงลี่สวงรับรู้และหารือวิธีแก้ไขปัญหากันตอนนี้ท่านกำลังหัวเราะอะไรเหรอพลตรีท่านหัวเราะเรื่องอะไรเหรอคะท่านจะหัวเราะได้อย่างไรในเมื่อชีวิตและความตายของราชวงศ์ต้ายานผู้ยิ่งใหญ่ตกอยู่ในความเสี่ยงเป็นไปได้ไหมว่าท่านตกหลุมรักในตัณหาของเสียวเทียนและตกอยู่ในความล้มเหลวก่อนเวลาอันควรเอ๊ะท่านพลตรียังจะเอะอะมากมายอะไรอีกใช่แล้วเลือด
ยังจะทำเป็นงงอีกตบให้ทิ่มเลยย่าข้าได้ยินจากด้านหลังอย่างชัดเจนบ้านเมืองกำลังวิกฤตแต่เจ้ายังคงยิ้มอย่างสนุกสนานช่างเป็นใบหน้าที่ดีเลยเชียวเมื่อทำผิดถูกลงโทษแล้วต้องยืนตัวตรงถ้าเจ้าร้องไห้ถือว่าให้กลับไปซะ
อันตรายมากถ้าเกิดว่าพูดออกไปแล้วเมื่อกี้นี้
แม่ทัพหลิวเด็กคนนี้ไม่รู้อะไรดังนั้นอย่าถือสาว่านางเลย
ข้าข้าเป็น
แม่ทัพหลิวจักรพรรดิยานโชคลาภของบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองไม่ว่าเขาจะลำบากแค่ไหนก็ตามเขาจะพลิกวิกฤตได้อย่างแน่นอนดังนั้นอย่ากังวลมากเกินไปเลย
ฝ่าบาทเพคะนี่คือ
แม่ทัพหลิวข้าจะสอนให้จงลิงคนนี้ทีหลังหากเจ้ายังมีสิ่งใดต้องทำก็ไปได้เลยเรื่องพวกนี้ข้าจะจัดการเองทำต่อไป
แม่ทัพคะถ้าข้าจำไม่ผิดท่านโตมากับการดูแลพลตรีใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าชายเป็นเหมือนแม่ทัพหนุ่มพ่อของเขาและเรากลายเป็นคนนอกแม่ทัพหนุ่มเพิ่งรู้จักเจ้าชายเพียงไม่ถึงสองสามวันเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นพลตรีไม่เชื่อฟังเจ้าชายมากเกินไปหรือเปล่าหาร้ายแรงกว่าที่คิดจงรีบเขียนถึงนายพลเดียวนี้เลยและบอกจงซาชูตามทางให้ชัดเจน